สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะส่องทริปฟลุค-นาตาลี พาน้องนาตาชาเที่ยวอเมริกาสาวน้อยแฮปปี้มาก ถือว่าเป็นการขึ้นเครื่องบินและเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกของหนูน้อยเลยล่ะค่ะสำหรับสาวน้อย นาตาชา ลูกสาวสุดที่รักของฟลุคเกริกพล และนาตาลีเจียรวรนนท์ตอนนี้ก็อายุกว่า เจ็ด เดือนแล้ว แต่ตอนนี้พ่อและแม่ก็พาเปิดหูเปิดตาเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกา และตอนนี้สามคนพ่อแม่ลูกได้พักผ่อนชิลกันอยู่ที่ แอล เอ โดยนาตาลีได้เผยภาพสวยๆ บรรยากาศร่มรื่น รอบกายเต็มไปด้วยธรรมชาติพร้อมระบุว่าแฮปปี้ หนูได้มาเที่ยวสวนสาธารณะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ พร้อมบอกเล่าการพาลูกมาต่างประเทศครั้งแรกอีกด้วย ว่าทริปแรกกับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของหนูผ่านไปด้วยดีค่ะ หนูได้ไปเจแปนเป็นประเทศแรกแต่แค่เป็นทางผ่านไป ยู เอส เอ ลอสแอนเจลิส ค่ะ หนูไม่งอแง สนุกมาก ตื่นเต้นมาก และนอนน้อยเลยค่ะ มานอนเยอะ สองถึงสาม วันที่มาถึงแล้วค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ